คุณสมศักดิ์ยังอยู่ด้วยนะ
ก็ก็ยังอยู่เพราะเพราะว่ายังไม่ยุบสภานี่ครับนักการเมืองต้องไปดูวันยุบสภาไปดูไปดูวันประกาศวันเลือกตั้งไปดูวันรับสมัครเลือกตั้งว่าชื่อเนี่ยอยู่พรรคไหนคุณสมศักดิ์สุริยะเนี่ยนะครับในรอบที่แล้วนะครับตอนอยู่พลังประชารัฐหกสองถึงหกหกนะครับพอยุบสภาปีหกหกก็บอกพลเอกประวิตรว่าอยู่พลังประชารัฐ สัมภาษณ์สื่อไหนก็บอกผมอยู่พลังประชารัฐผมไม่ไปไหน
อืม
พูดทุกวัน
อืม
นะครับ แล้วพอถึงวันเลือกตั้งจริงไปอยู่เพื่อไทยเดินเข้าเพื่อไทยหนึ่งวันก่อนวันก่อนวันสมัครเลือกตั้ง
โอ้ความจำดีนะคุณศิโรตม์
เพราะฉะนั้น อย่าโอ้ผมความจำดีครับคือคืออย่าไว้ใจคุณสมศักดิ์คุณสุริยะนะครับคุณสมศักดิ์สุริยะเขาเป็นคนที่โอเคเขาอาจจะมีความเก่งในงานการเมืองคือเก่งในการเป็นรัฐบาลแต่สิ่งที่เก่งกว่าการเป็นรัฐบาลคือเขาเป็นคนที่เชี่ยวชาญการดูอากาศการดูลมฟ้าอากาศเขาจะมอนิเตอร์ตลอดว่าเอ๊ะอยู่พรรคนี้ได้เป็นรัฐบาลไหมถ้าอยู่พรรคนี้มีโอกาสได้เป็นรัฐบาลไหมหรือถ้าทั้งสองพรรคได้เป็นรัฐบาลพรรคไหนให้ตำแหน่งไม่ใช่ให้ตำแหน่งพรรคไหนมีโอกาสที่ดินฟ้าอากาศทางการเมืองจะทำให้เรามีตำแหน่งดีกว่า
อืม
เพราะ
เขาเรียกว่าดูทิศทางลม
ใช่เขาเป็นคนที่เชี่ยวชาญเรื่องการดูอากาศพยากรณ์อากาศนะพี่เพราะเขา
เออ ใช่ น่าจะน่าจะเป็นกรมอุตุนิยมหรือเปล่า
น่าจะเป็นอย่างนั้นแต่แต่ไปอยู่กรมอุตุก็คงไม่ไม่มีใครนิยมเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมว่ากรณีคุณสมศักดิ์สุริยะเนี่ยผมยังรู้สึกว่ามีโอกาสไปนะครับเหตุผลที่บอกว่ามีโอกาสไปเพราะว่ารอบที่แล้วกับพลังประชารัฐเขาก็เป็นแบบนี้นะครับแล้วธรรมชาติการทำงานสไตล์คุณสมศักดิ์คุณสุริยะเนี่ยเขาเป็นคนที่ มีกองกำลังของตัวเอง
อืม
นะครับเขาไม่ได้พึ่งพิงทรัพยากรกองกลางดังนั้นเมื่อเขาไม่ได้พึ่งพิงทรัพยากรกองกลางเนี่ยเขาเขาเป็นเสรีชน เขาไปไหนได้แล้วเขาก็เป็นคนที่ไปไหนทุกคนก็พร้อมจะต้อนรับเพราะว่าเขาดูแลตัวเอง
ค่ะ
ถ้าเขาไปอยู่กับภูมิใจไทยเขาก็ดูแลตัวเองคุณอนุทินไม่ต้องดูแลแค่เปิดที่นั่งให้เขา